กะจะไปกินชูชีทีไรก็ไม่สมหวังตลอดเลยค่ะ รอบก่อนก็คือไปร้านชูชีแถวสุติรามอค่ะ ในห้างสุติรามอเลยก็ปิดนะคะ มาวันนี้นะคะ ออกมานอกห้างนะคะ ก็อยู่แถววังโฮนะคะ ทุกคนมาถึงก็คือจะเที่ยงแล้วค่ะ แต่ร้านก็ยังไม่เปิดเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ พอร้านชูชีไม่เปิดนะคะ เราก็ต้องมาจบกันที่ข้าวมันไก่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวมันไก่ร้านดังแถววังโฮนะคะ ที่เคยพามากินบ่อยๆนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็มาถึงก็นั่งกันค่ะ แล้วก็สั่งกันนะคะ ก็ร้านนี้ถ้าปกติตอนค่ำๆนะคะ คนจะเยอะมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้เรามาประมาณ 10 โมง 11 โมงนะคะ ทุกคน คนก็ยังไม่เยอะนะคะ ก็ระหว่างที่นั่งรอนะคะ วินเซนต์ก็จะมาตักน้ำจิ้มค่ะ ตักน้ำจิ้มให้เด็กๆทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าน้ำจิ้มร้านนี้ไม่ค่อยเผ็ดเลยค่ะ น้ำจิ้มก็จะคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเราเลยนะคะ สีแดงสดใสนะคะ แต่ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ บางวันก็อร่อย บางวันก็ไม่อร่อยนะคะ เหมือนจะสูตรไม่ตายตัวเท่าไหร่นะคะ บางวันนี่เป๊ะมากค่ะ เนี่ยค่ะ หนึ่งก็สั่งซุปรากบัวมานะคะ แล้วก็บอกวินเซนต์นะคะว่าไม่ต้องสั่งอะไรเยอะนะ หนึ่งจะกินแค่ซุปรากบัวพอค่ะ เพราะว่าหนึ่งไม่ชอบกินข้าวมันไก่อย่างที่บอกค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ พอเขามาเสิร์ฟเด็กๆกับวินเซนต์ก็กินกันใหญ่เลยนะคะ ด้วยความที่หิวจัดเนาะ เกือบเที่ยงแล้วค่ะทุกคน ก็จะมีหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดถั่วงอกนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกหมูแดงนะคะ แล้วก็จะมีอะไรนะข้าวมันไก่ แล้วก็จะเป็นยำตีนไก่ค่ะ ก็ข้าวมันไก่ที่เนี่ยนะทุกคน ไก่เขาเนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์แบบเนี้ยค่ะ ไม่ค่อยสุกนะ ยังแดงๆอยู่เลยนะคะ ยงชุนเห็นก็แบบเออมันจะกินได้เหรอ น้องก็แบบดูดูแล้วดูอีกนะคะ สรุปไม่ไหวค่ะ ตักมาให้แม่ค่ะ น้องบอกว่าน้องไม่กล้ากินนะทุกคนมันแดงเกินค่ะ ก็มันเป็นสไตล์ข้าวมันไก่ของสิงคโปร์มาเลก็จะประมาณเนี้ยทุกคนต้องมีเลือดซึมนิดนึงนะ มากินทีไรก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถามว่าอร่อยไหมสำหรับคนกินข้าวมันไก่ก็อาจจะบอกอร่อย บางคนก็บอกไม่อร่อยนะ บางคนก็บอกธรรมดานะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบกินข้าวมันไก่นะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะตอบว่าอร่อยหรือไม่อร่อยดี เพราะว่าเราไม่ชอบเนาะแต่ถ้าว่าเป็นข้าวมันไก่ทอดนะเออตอบได้เลยว่าอร่อยนะหนึ่งชอบค่ะ เนี่ยค่ะก็กินกันจนหมดเลยนะทุกคนเด็กๆวินเซนต์กินหมดเลยค่ะเหลือแต่หนึ่งเองนะกินไม่หมดนะคะข้าวเหลือนิดนึงค่ะ ก็พอกินเสร็จนะคะวินเซนต์ก็เดินไปซื้อน้ำอ้อยคั้นสดมาให้กินนะคะร้านนี้ก็จะเป็นร้านข้างๆร้านข้าวมันไก่แหละทุกคนร้านนี้จะอร่อยมากๆเลยนะคะ น้ำอ้อยเขาเนี่ยก็คือจะไม่ผสมน้ำตาลนะคะ ก็หลังจากที่ซื้อน้ำอ้อยเสร็จก็พากันกลับนะทุกคนกลับไปเนี่ยวินเซนต์ก็กลับไปส่งแค่หนึ่งคนเดียวนะคะ ส่วนวินเซนต์อาจจะออกไปล้างรถนะคะ
ยงจุนจะไปไหนอะลูก
ไปล้างรถ
อ่ะไปล้างรถทำไมต้องไปกับพ่อหมดทุกคนเลย
พ่อบอกไป
ไอ้อย่าเล่นของป๊าป๊า
พ่อบอกเอาให้คุณไปเกิดอย่าง
เอาให้ยงจุนไปด้วย
คือว่า นี้นะเอาไป
เนี่ยค่ะวินเซนต์ก็พาเด็กๆออกไปล้างรถนะคะ แล้วก็กลับมาใหม่นะคะ กลับมาส่งเด็กๆ แล้วก็ไปตัดผมต่อเลยค่ะ ไปตัดผมเนี่ยก็ไปตัดผมแค่2คนพ่อลูกนะหยงเฉินไม่ยอมไปนะคะ ออกไปกับอาม่าอีกทีหนึ่งค่ะ
อุ้ยเผ็ดแห้งได้ลูก พริก5 เม็ดอ่ะเผ็ดจริงๆ เผ็ดไม่ไหวมันไม่ยังเผ็ดเลยอ่ะ ยงชุนไปตัดผมมา มาไม่ทันเขากินหมดแล้วเอาขนมจีนคลุกน้ำปลาร้าทีนี้ อุ้ยเป็นเผ็ดจริงๆนะมันไม่คิดว่ายงชุนจะกลับมาทันเห็นมาม่ากินไง ใส่พริก5-6 เม็ดอ่ะ หืม เดี๋ยวก็สิแสบท้องมานี่